เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านหยัก หู ถ่านค่ะกิหลีค่ะทั้งจับทั้งดำ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะมื้อนี้มาพอกันกับเย็นอีกแล้วนะคะมื้อนี้เย็นพาพี่น้องมาทางท่ายางเพชรบุรีนะคะอำเภอหนองหญ้าปล้องค่ะมื้อนี้มาพาพี่น้องมาป่าชุมชนนะคะท่ายาง เย็นพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดรวมนะคะเฮาสิได้เห็นอย่างแน่นะคะ พี่น้องเฮาไปลุ้นและติดตามกันเลยค่ะออกมาเฮาก็พอเลยนะคะ เป็น เห็ดคำฟานนะคะ เอาไปก่อยแสบค่ะพี่น้องเอาไปแกงกระแสบนี่กำลังอ่อนๆอยู่เลยเนี่ยขาวขาวๆค่ะแบบนี้ แบบเนี้ยมันสีมันสีปอกง่ายก็สีดำค่ะ เนื้อสีดำสีปอกยากจักหน่อยหยาบคันขาวๆแบบนี้กำลังอ่อนค่ะ ขวัญตาค่ะพี่น้องไปกันต่อค่ะ ดอกที่สองเป็นเห็ดถ่านค่ะรถไล่หลายดิพี่น้อง คนหลายแฮง เห็ดถ่านค่ะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ค่ะ ดำปึ๊ดเลย เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดเผิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งท่ามบ่ค่ะ แต่ว่าขาคือเห็ดเผิ่งนกยูงนี่ค่ะมันมัน มันหน่อยเนาะ ห่างๆค่ะ คนหลายยินมาสาปวดมาสวยปวดค่ะ ต้องมาแต่เช้าค่ะจังสิได้กิน เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านหยัก หู ถ่านค่ะกิหลีค่ะทั้งจับทั้งดำ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดองค์นกค่ะ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง ขึ้นพากันเมียเหรอขึ้นเก็บจนคนไหนเมียเหรอ เห็ดกอแดงค่ะ ย่างบักโดนค่ะได้ซ้ำนี่ค่ะมาสาก็เพิ่น ยินสิพาพี่น้องไปขึ้นเขาแล้วค่ะ ไปหาเรื่องเขาดีกว่าค่ะพี่น้อง สูงแน่ไกลคนแน่ไปยากแน่แต่ว่า มันมีเห็ดกว่าค่ะ หากินตำๆบ่ได้กินหรอกค่ะไว้ถาผู้เฒ่าเพิ่นเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะเข้าไปกันค่ะ เห็ดไข่ค่ะมีอยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง น้องมาสาพวด ปู บุย มีอยู่ดอกยังไง เดี๋ยวพาพี่น้องไปกิมนะคะ นี่จะเห็นค่ะ ขานี่ มันฝนตกหลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดปวก หัวแตก หัวหลุด เอาไปเฮ็ดสมค่ะพี่น้อง ไปแกงใส่กัน กับเห็ดทาน อืดขามันค่ะพี่น้องมึงหัวมันหลุด กระหลอกกัดให้อ่ะ
ฝนตกหลาย
มันตรงไหนบ่
หัวโดดเห็ด
ยังได้อยู่นะคะ
เห็ดบานซื้อครับบ่ได้เฒ่านะ
อืม ยังได้อยู่
มันมีแต่ล่ำเลยพี่น้อง
หากใหม่หากไง เอา
นอกได้ปะ
เดี๋ยว
นอกได้ ลงมา ตัวหมอกแล้วมีดอกข้างล่างน้ำ
บ้านอื่น บ่อึดว่าอยาก
โอ้เบิ่งมีหอดจาว
บ่เกิด
เห็นไหมพี่น้องมีจาวพร้อมเลยครับจาวปวก
ลูกเอาก็ได้มั้ง
อืม
อันนี้เลี้ยวอีหลีบ่ได้ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง หัวเจ้าปวกเลย
นี่แหละอันไหนนั่งหักลงไป
มันมาเกิดในสองหิน
เนี่ยสวย
ยังไงมันแข็งว่ะ
แข็งแข็ง
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหัวแตกเนาะ
เห็ดมัน เนี่ยเห็ดงามเลย เนี่ยพี่น้องแซ่บนะครับนะบ่เหนียว
เดี๋ยวปิด ปิดสมบัติไว้ก่อนค่ะอึ๊บ นี่คือเก่า นี่ค่ะ เห็ดมันขึ้นน้ำกลนมัน เห็ดปัวค่ะ พอเห็ดละโงกค่ะ บ่ถุงเท้ามันหรอกค่ะพี่น้องหลังเนี่ย วันนี้เราหมานอีกแล้วนะคะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ชึบ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ แปลกเนาะเห็ดมันมาเกิดได้อยู่ลำๆเห็ดหน้างัวค่ะ หนึ่งตำแก้วแสบค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ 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 เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้หลายแล้วเด้ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มีบอลละดอกแต่ว่าดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลี เห็ดหน้าแหล่ค่ะ พอต่อหลุมต่อหูพร้อมค่ะพี่น้องได้เรียนออกมา แม่นบ่ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้ดอกเดียวค่ะ ดอกนั่นเถ่าค่ะพี่น้อง เห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ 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 เห็ดหน้าค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ผลงานของเฮามื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เห็ดปวกอยู่ทางล่างนะคะ มีเห็ดปวก เห็ดไค เห็ดถ่าน เห็ดเผิงนะคะ หลายสุแนวเห็ดเลยค่ะมื้อนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ขนาดมาช่วงบ่ายเด้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ